ตอนนี้ยังมีศิลปินลงไปบอกบุญกับพี่น้องนะครับ ลงไปทำบุญด้วยครับ
วิงวอนเสียงอ่อนเสียงหวานหมอบราบกราบกลางผู้ชมหญิงชายขอวอนคุณตานางนายโปรดจงเห็นใจอุ้มชู น้ำเพชรจะเด่นจะดี ก็อยู่ที่คนดู
เสียงแหบแห้งไปบ้างก็ต้องขอประทานอภัยด้วยครับ
ความดังสิไม่คงที่แต่ความดีสิคงทน ถึงแม้อยากดีมีจนมีลืมทุกคนผู้มีพระคุณ ที่ท่านเมตตาการุณ ผู้มีพระคุณ จงร่ำรวย
เพชรมาแล้วน้ำเพชรมาแล้วน้ำเพชรมาแล้วจ้า น้ำเพชรมาแล้วน้ำเพชรมาแล้วน้ำเพชรมาแล้วจ้า
น้ำเพชรกราบลง วางใจ คุณนาง คุณนายคืน นี้ จาก ทุกทุกสถานที่กราบเจ้าภาพคืนนี้ ทุกท่าน กราบแม่ดวงแก้ว ลงที่ตัก กราบพ่อ มนรัก อยู่บนฟ้า ลูกคิดถึงจัง พ่อจ๋า จงมองลงม จากสวรรค์ ขอกราบแม่แม่ พี่พี่กราบทุกท่านที่ เมตตา ขอบคุณแฟนคลับ ทั่วหน้า น้องเพชร ศรัทธา ทุกท่าน ในวัน คล้ายวันเกิดให้พรประเสริฐดลส่ง ให้เงินงาน จงมั่นคง ยศถายืนยง ทุกท่าน มาร่วม birthday วันนี้ขอให้ท่านเป็น เศรษฐี ยืนนาน
ขอบคุณเสียงปรบมือจากพี่น้อง
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่มา
มอบให้กับน้องน้ำเพชร
ร่วมอวยพรวันเกิดวันนี้นะคะกราบคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ แฟนคลับ
Happy birthday to you.
ขอบคุณป้าต่อยด้วยนะคะ
Happy birthday to you.
ขอบคุณป้าด้วยนะ
Happy birthday.
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณป้านะคะ
Happy birthday to
ขอบพระคุณค่ะ
you. เป็นไง
ก็ช่วงนี้
โตเป็นสาวแล้ว
ก็ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ ขอเวลากับน้องน้ำเพชรนะครับรับ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
รางวัลนะครับจากคุณป้าต่อยแล้วก็
อ๋อขอบคุณพี่สาวค่ะ
แฟนคลับนะครับ ด้วยความรักและก็ชื่นชอบ
ขอบคุณพี่นะคะ ขอบคุณพี่สาว
กับการแสดงด้านหน้าเวทีของน้องน้ำเพชร ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ขอบคุณป้าต่อยด้วยนะคะขอบพระคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณน้องฟังข่าวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเวลาสักครู่นะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความรักความเมตตา กับน้ำเพชรนะคะแล้วก็ทีมงานศรรามน้ำเพชรทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่น้องนะครับ
ขอบคุณแม่ฟ้านะคะ
คุณ
สำหรับเจ้าของรางวัลทุกท่านเลยนะครับที่มอบให้กับ
แฟนคลับจากทุกๆสถานที่นะคะขอบคุณครูตุ๊กด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นางเอกผู้นำทีมงานนะครับ แต่จะกลัวยังไงก็แสดงกันจบเรื่องนะครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
โอ้
เวลานิดนึงนะครับขอบคุณ
ไม่ทันไรเราแก่ซะแล้ว
ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ
ก็ เป็นวันเกิดของนางเอกน้ำเพชรนะคะ
คุณแม่นะคะ ขอให้เฮงรวยๆทุกท่านนะคะ ทุกคำอวยพรที่ให้น้ำเพชรมาก็ขอให้ย้อนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ
หนู มีอะไรให้ป้าช่วยไหมลูก
ขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณคณะท่านเจ้าภาพด้วยนะคะคุณแม่นะคะ ขอบคุณแม่หนูติ๊กด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวช่วย
ขอบคุณค่ะ
นางเอกเขาหน่อย
ขอบคุณแม่ฮะด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมินุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยองค์หญิง
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณ แม่ญาติพี่กบด้วยนะคะขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ ขอบคุณแม่นกเล็กด้วยนะคะขอบคุณ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ ขอบคุณพี่นะคะ ขอบคุณค่ะตามมา birthday อีกแล้ว
เขายังไหนเนี่ย ใจไม่มีแล้วของเขา
ขอบคุณค่ะ รับชมการแสดงกันต่อไปเลยนะคะ
ช่วยหน่อยสิ มัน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 จะหลุด ว้าว โอ้โหทะลุหลังคาแล้วแม่เอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะลอยไปไกล จะอยู่ที่นี่ไหมคะ ขอบพระคุณนะคะโอ้โห
โอ้โห ร่ำรวยเฮงๆรวยๆนะคะ เฮ้ยอย่าขาดนะเว้ย
ขอบพระคุณนะคะวันนี้
ขอบคุณนะคะ คุณพี่สาวนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับ
ขอบคุณ คุณป้าทิ้งด้วยนะคะ
ทางด้านเจ้าของรางวัลทุกท่านเลยครับ
คุณป้าทิ้งดอนะคะ มา birthday หลานขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณป้าดำด้วยนะคะ
โอ้โห ป้าสนุกเขาป้าแล้วล่ะ
ปล่อยไปตรงนั้นเลยโอ้ย ป้า
โอ้
ดูสิเนี่ยเสียงทองอะเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย
หนู รับรางวัลไม่ไหวแล้วลูกไปไปตรงนู้นอีกลูก
ยังไหวอยู่ เดี๋ยว
ไปไปไปสู้เขาลูกเอ้ย
เห็นเห็นกระตังแล้วพอเดินไหว ขอบคุณป้าแต่นะคะ ขอบคุณป้านะคะ ขอบคุณ พี่นุ่นนะคะขอบคุณมากนะคะ ป้า ดูสิเนี่ย โอ้ย
โอ้ขอบคุณนางไหลน้องทองนะคะ
เจ็บขาไปหมดเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณเพื่อนรักนะคะ
โอ้ยเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
เวลาทิศครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัล น้องน้ำเพชรก็รับบทเป็นพระราชธิดาจิงทองนะครับพระราชธิดาของคุณเครือที่พิการ
ค่ะ